ตอนนี้ต้องบอกเลยว่าช่วงนี้คิมเบอร์ลี่เนี่ยสำหรับพี่ฟอร์ดแล้วเนี่ยเป็นช่วงที่เขาสวยที่สุดผู้หญิงเวลามีอายุเพิ่มขึ้นมานิดนึงแล้วก็มีความรักจะเป็นช่วงที่เขาจะสวยที่สุดแววตาของคิมเบอร์ลี่ตอนนี้สวยมากเคยได้ร่วมงานกับคิมเบอร์ลี่หลายครั้งและทุกๆครั้งที่ร่วมงานคิมเบอร์ลี่เนี่ยก็เป็นที่จับตามองของทุกๆคน
อย่างทุกวันนี้สิ่งที่เห็นชัดเจนมากๆก็คือ นางแบบไทยมีภาพที่ชัดเจนมากขึ้นมี community มี character ที่ชัดเจนแล้วก็ ปุ๊กมองว่าเราภาคภูมิใจที่จะบอกว่านางแบบคนนี้มาจากเมืองไทยแม้แต่ปกนิตยสารต่างประเทศเองเนี่ยเราพยายามที่จะดันนางแบบไทยให้มีบทบาทมากขึ้นรวมถึงนางแบบไทยที่ไปมีชื่อเสียงในต่างประเทศเนี่ยก็ล้วนแต่เคยร่วมงานกับเรามา
เข้าจริงๆเนี่ยประเทศไทยมี potential แล้วก็มีศักยภาพในการที่จะเป็นฮับของแฟชั่นในภาคพื้น Southeast Asia สังเกตได้เลยคือในช่วงโควิดประเทศไทยเป็นประเทศที่สามารถประคับประคองแบรนด์สินค้า Luxury ได้ในระดับต้นๆเลยนะ
ปุ๊กมองว่ามันเป็นทิศทางที่ดีมากๆทั้งในแง่ของทำให้ประเทศเราเนี่ยมัน exist อยู่ในโลกของแฟชั่นมากขึ้นคนไทยสามารถที่จะยืนอยู่ในระดับที่เทียบเท่ากับเซเลบริตี้ต่างประเทศได้อย่างไม่เคอะเขินนะคะ
เราเห็นแบรนด์หลาย ๆ แบรนด์พาดาราหญิงหลาย ๆ คนเดินทางไปและคราวนี้มันมีความ paradox พาดาราชายไปดูซิมันพาเราไปถึงไหนได้บ้าง แล้วเขาก็พาเราไปได้ไกลจริง ๆ